สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำบะหมี่ไข่ทานกันนะ ส่วนผสมก็จะมีแป้งขนมปังนะคะ อันนี้แป้งขนมปังประมาณ 300 กรัมนะ แล้วก็จะใส่เกลือ ครึ่งช้อนชา เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นก็จะใส่ส่วนผสมเปียกนะคะ ซึ่งก็คือไข่2ฟองนะ ตอกไข่ก่อนนะ ตอกไข่2ฟองก่อน แล้วก็ใช้เครื่องวัดนะคะ ใช้ตาชั่งอะนะไข่2ฟองได้เท่าไหร่แล้วก็เติมน้ำเปล่าให้ครบประมาณ155กรัม ก็จะได้ประมาณนี้นะ แล้วก็ตีให้เข้ากัน หลังจากนั้นหวานก็จะใส่ส่วนผสมเปียกลงไปนะคะ ก็ใช้ตะเกียบทำแบบนี้นะ คนไปเรื่อยๆโอเค พอคนให้ทุกอย่างเข้ากันแล้ว คราวนี้ก็ต้องใช้มือเนาะ ใช้มือนวดนะคะ ค่อยๆนวดนะ อย่าเพิ่งใส่น้ำเพิ่มเด็ดขาดนะ นวดไปเรื่อยๆก่อน ให้แป้งเขาทำงานก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะจับตัวกันยังไงนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็นวดมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะ มันก็จะจับก้อนกันเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันก็ยังเนื้อมันยังไม่เนียนเนาะเราจะพักแป้งเอาไว้ก่อน 15 นาทีนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมานวดกันอีกครั้งค่ะ โอเคค่ะ เราพักแป้งเอาไว้ครบ 15 นาทีแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเอาออกมานวดต่ออีกนะคะโอเคค่ะ เราก็นวดแป้งมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ มันก็เริ่มนิ่มขึ้นนะคะ เริ่มนิ่มขึ้น คราวนี้เดี๋ยวหวานจะมาใช้เครื่องรีดนะ รีดเป็นแผ่น ก็จะแบ่งแป้งเป็นสัก3ส่วนเนาะ จะได้ไม่เยอะเกินเวลาที่เรานวดแต่ละครั้งนะคะ แล้วก็จะแบ่งแป้งเป็นสักก้อนขนาดนี้นะ แล้วก็ทำให้แบนนะคะ ทำให้แบน แล้วก็เอาแป้งนวลมาทานะ ทาให้ จะได้ไม่ติดกับเครื่อง เนี่ย ก็บีบให้แบนๆก่อน ครั้งแรกนะ จะเอาเบอร์ใหญ่สุดนะ เบอร์ใหญ่สุดก่อนนะคะ พอเริ่มได้เป็นแผ่นดีขึ้นเราก็จะปรับเบอร์ ให้แคบเข้านะคะ แล้วปรับเล็กเข้าอีก ก็จะเริ่มเนียนขึ้นเรื่อยๆนะ ก็จะเริ่มยาวขึ้นเรื่อยๆนะคะ โอเค แล้วก็คราวนี้สุดท้ายเบอร์เล็กสุดนะคะ บางที่สุดแล้ว เบอร์0นะ โอเค พอได้แผ่นแป้งยาวๆแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ต้องเอาแป้งนวลทานะ ทาแล้วก็พับเอาไว้ก่อน นี่นะคะ แล้วก็พับเอาไว้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตัดเป็นเส้นกันนะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ หวานเปลี่ยนหัวแล้วนะ นี่เป็นหัวแบบตัดเส้นนะ ใช้เส้นเบอร์เล็กสุดนะคะ แป้งที่เราทำไว้ก็เสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำทีละเส้นเนาะ อันนี้ก่อน ในเส้นบะหมี่แบบนี้นะคะ ก็เอาแป้งใส่ เยอะๆนะ มันจะได้ไม่ติดกัน เดี๋ยวเราไปทำต่อให้เสร็จก่อนนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ เส้นบะหมี่ทั้งหมด บะหมี่ไข่นะ ที่เราทำ เดี๋ยวเราไปลวกทานกันค่ะ โอเค เราจะมาลวกเส้นบะหมี่กันนะ อันนี้คือน้ำที่หวานลวกผักเอาไว้นะคะ <coughs> มันก็จะเขียวๆหน่อยไม่เป็นไร เส้นบะหมี่ใส่ลงไปเลย ประมาณ 2-3 นาทีค่ะ เนี่ยรอจนเดือด อีกครั้งก็ใช้ได้แล้วเนี่ย เพราะว่าถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเละ เสร็จแล้วค่ะบะหมี่ไข่ของเรา